ก็ ผมหา เอ่อ ต่อต่อของคนเมนไม่เจอแล้ว ไม่รู้ไปไหนแล้ว เออ ตามนั้นแหละครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ <coughs> ผมพูดตามตรงแค่นั้นเอง ดูการกระทำครับ ผมไม่ใช่คนมานั่งพูดอะไรแบบนี้ด้วย หาเล่น พี เค ดีกว่า อุ๊ย นิกกี้ณฉัตร โหไม่เอาอะ เขา เขา เขาคนเยอะอะ แล้วเราจะไหวไหม เขาจะรับเราไหมอะ อืม พี เค กับใครอะ ไม่รู้อะ ไม่ ไม่กล้ากดเลยอะ ไม่เอาเกรงใจคนอื่นเขาอะทุกคน เผื่อเขาพูดอะไรอยู่อะ โอ้ เออ มันเห็นแค่บางคนนะ ทุกคนที่ ที่ทุกคนพิมพ์มามัน บางทีมันไม่เห็นนะครับ โห พี่เบิ้ลคนดู หมื่นสี่ ไปยังไงเนี่ย หึ เออ บอย พระแท้ อุ้ยขอบคุณนะครับ <coughs> พี เค พี่เบิ้ลไปแล้วครับ พี เค พี่เบิ้ลเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนเอางี้ฝากระบบติงแล้วก็ฝากของขวัญด้วยนะ วันนี้ยังได้ของขวัญน้อยน้อยอยู่เลย เฮ้ยไม่น้อยแล้ว แต่ระบบติงน้อย เพราะว่าไม่ได้พูด ตาป้อขายผัดหมี่หมดเลย อืม ห้อยพระอะไร อืม ผมก็มีพระที่ชอบนะ แต่ว่าผมไม่มี เอ่อ ไม่มีโอกาสได้ ได้นับถือ เอ้ย ได้ ได้บูชา เพราะว่าเราเกิดไม่ทันในยุคที่เขานั่นน่ะ มีแต่พระดังๆที่หายากทั้งนั้นน่ะ ขอบคุณคุณเบลนะครับ พี่แนทขายของอยู่หรือเปล่า ครับ รีวิว พระวัดบางนมโค เออเดี๋ยวไปเล่นนะ เดี๋ยวไปเล่นนะครับ โอ้ยพระเยอะเล่นทุกองค์แหละหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิม มีแต่พระดังๆทั้งนั้นอะ โอ้โหทุกคนใครโดเนทมาสิบสองบาทอะผมขอแบบนี้นะคือ คือตุ้งอย่าตุ้งเล่นนะครับได้ไหมเพราะว่าถ้าตุ้งเล่นอะแล้วรายการโอนมันเยอะอะผมจะโดนตรวจสอบ จริง เขาห้ามปีหนึ่งเกินสามร้อยครั้งอะแต่นี้เกินแล้วมั้ง พี่มีทุกรุ่นจริงหรอ คุณพี่เมย์มีจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าหนูเกิดไม่ทันไง <coughs> สามพันครั้งอ๋อ หลวงปู่ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยขอบคุณครับทุกคนฝากระบบตุงด้วยนะ เดือนหน้าเจอกันครับ แฟนสะสมอ๋อครับพี่ แม่น สามพัน ครั้งต่อปีก็ยังโอเคอยู่ อยากดูเวอร์ชั่นปัจจุบันได้เดี๋ยวมีโอกาสได้เล่นให้ดูนะครับ อย่าตุงเล่นนะครับขอที่ตุงจริงๆเด้อ อาบาที่บ้าน สะสมเยอะเลยโอ้ ดีดีดีทุกคนเพราะว่าผมเด็กไงแต่ว่าผมก็สนใจนะ แต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้บูชาพระที่แบบ จำจำ แก้วนี้ใครให้มาไม่รู้ นี่ ไม่มีใครกล้าขโมย เพราะว่าหน้าเราอยู่ตรงนี้ สิบสี่เจอกันครับ หลวงพ่อคูณ <coughs> หลวงพ่อคูณเขาเล่นรุ่นไหนไม่รู้ จัดให้หน่อย ขอชมได้ไม่เอาชมแล้วเดี๋ยวยากได้ อยากดูมังโปด้วยรอเลยสิบคืนได้ดูแน่นอนสิบคืนเนี่ยทุกเรื่องผมพูดเลย เดี๋ยวขโมยพ่อไปให้นะ <laughs> ตำรวจมาจับผมมาดิ อ๋อหลวงพ่อคุณนิยมหนึ่งเก้าขอบคุณนะครับ ก็เนี่ยฝากนะทุกคนฝากเนี่ยเวลาผมมาไลฟ์ส่งของขวัญให้แล้วก็ตุ้งให้ด้วยนะครับตุ้งให้แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับกฤษดานะเพราะทุกวันนี้ก็ทำงานก็เต็มที่ ยอมรับว่าเหนื่อยแต่ว่าสนุกมาก นะครับ <coughs> ก็คือ มันได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะประประสบการณ์ปีนี้คือเต็มที่มากผมบอกเลย ผมอยากให้มันถึงหน้างานลิเกแย่แหละจะได้มีงานลิเกทุกวันทุกวัน เดี๋ยวหน้ากลับมาสิวขึ้นอีก ทุกคนตุ้ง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  สิบคืนมีอะไรสดมีครับ มี มีแน่นอนเพราะว่า แฟนคลับเราส่วนมากแบบอยู่ทางไกลดูกันลำบากอะไรเงี้ยครับ ได้ครับช่วงที่ ที่เรา มีงานเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องดูแลตัวเองเยอะๆใช่ถูก ใช่ครับมีลิเก ทุกวันเลย ก็ต้องบำรุงแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับก็ขอแค่รักกันรักและเมตตานุไปเยอะๆเลย นะครับ รักกันนานๆได้ไหม ขอแค่นั้น เพราะว่าเรา เต็มที่อยู่แล้ว ได้ครับขอบคุณครับ <coughs> โอ้ยตุ้งมาเรื่อยๆเลยทุกคน เมื่อวานก็ เอาระบบตุ้งไปติดนะ ครับ สนุกสนานมากขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับน้องพลอย ขอบคุณทุกคนนะครับตุ้งตุ้งไปเลยขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะครับ ใช่รักมาจะสี่เดือนแล้วขอรักมารักไปอีกสักสิบปีแล้วกัน อยากเห็นตัวเองแบบแก่เหมือนกัน ถ้าแก่แล้วยังจะรักอยู่ปะ ถ้าฉันแก่เธอยังจะรักฉันกันอยู่ไหม นี่ฉันก็เกาหลีเกาใจนะ เพราะฉันคือพระเอกโอป้าไง เอ่อ แล้วก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ฝากเอา คิว อาร์ Code ไปลงให้คนมาเข้าด้อมเยอะๆด้วยนะครับ ฝากโปรโมทด้อมด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ด้อมไม่ค่อยได้ฝากเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนตุ้งตุ้งตุ้งจ้า ขอบคุณนะจ๊ะอยากเข้าด้อมแล้วต้องทำไง สแกน คิว อาร์ Code เลยครับ ได้จ้า ขอบคุณครับ เอ่อ แอนฝากทำตารางงานด้วยนะครับ เดี๋ยวทำเดือนไหนดีอะทำเดือนนี้ เดือนหน้าอะไรเงี้ยครับ วันที่หนูแก่เจนะจะงอมขอบคุณนะครับพี่ยา ผมชอบดูคลิปพี่ยามากเลยนะครับ เพราะว่าพี่ยาก็เป็นหนึ่งคนที่ที่มองเห็นนะครับ ในการกระทำของหนู หนูก็จะชอบนั่งฟังนะครับ ครับ เดี๋ยวเอางี้งานล่าสุดที่จะถึงนี้ก็คืองานวันที่สิบสี่นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับ ฝากไปเป็นกำลังใจให้กับพระเอกกฤษดาด้วยนะครับ ไปต้อนรับกัน เอาของขนมของกินมาฝากด้วยนะครับกรี๊ดอย่าพูดเจ๊จะวูบพูดจริงครับ พี่ยาผมผมดูคลิปพี่พูดถึงผมผมว่า ขอบคุณที่ที่มองเห็นนะครับ เพราะอันนั้นก็คือความรู้สึกเราที่ผมไม่ค่อยพูดให้ใครรับรู้ ต้องดูจากการกระทำเราเท่านั้นแล้วก็วิเคราะห์เอานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รักนะครับ แล้วก็สิบสี่นี้ผมฝากด้วยนะครับผม กระโทกโชคชัยเจอกันค่ะนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบสี่นะครับ ก็ไปต้อนรับนะครับ ไปถ่ายรูปกัน เอาขนมมาให้กินกันก็ดีใจแล้วนะครับ โอ้ยขอบคุณพี่กุ้งนะครับ แล้วก็ผมอยากฝากว่า เออผม ผมไปทำการแสดงที่ไหนนะ ผมก็จะคาดหวังกับการที่แบบแฟนคลับ เอฟ ซี มาหาถูกไหม เช่นแบบตอนนี้บางทีอย่างบางทีบางงานเงี้ยแฟนคลับเราไม่มีเลยอ่ะ มันก็เหงา แฟนคลับ เอฟ ซี เราที่แบบว่าเป็นแม่ทัพให้กับด้อมเป็นอะไรเงี้ยครับ อย่างมี อย่างด้อมลิเกโอป้าก็อยากหาตัวแบบตัวแทนเป็นแม่ทัพที่แบบไปได้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ สักแก๊งหนึ่งรวมๆกันมา แก๊งเดียวก็คือแบบอยู่ในด้อมเดียวก็คือมาพร้อมกันอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย เมื่อคืนเราไปหาเธออยู่นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ตรงนะครับ ผมก็อืม ใช่ก็อยากมีกำลังใจมีคนมา ดูมาอะไรเงี้ยครับ คงมีโอกาสได้เจอกันได้ครับเอาขนมไปฝากนะขอบคุณพี่ตานะครับ ใช่เมื่อคืนเราไปครับ โคราชแอนเจอกัน ครับ นั่นแหละก็อยากมีแบบแฟนคลับที่เป็นแม่ทัพคอยเป็น อะไรหลายๆอย่างให้เราได้ครับ เราฝากชะเอ่อฝากกันไหว้วานกันได้นะครับก็อยาก ทักมาหาได้เลย อืมแบบเอาคนที่แบบอยู่กลางๆแบบไปได้ทุกที่บ่อยๆอะไรเงี้ยมีอะไรจะได้ฝากกันได้ไง ครับ อยากไปพานั้นที่ไม่สะดวกไม่เป็นไรครับใครที่ไม่สะดวกก็ดูหน้าจอได้เลยเพราะกำลังใจทางหน้าจอก็ถือว่าเป็นสำคัญที่สุดเหมือนกัน นะครับ นะครับ หาแม่ทัพไว้ทุกจังหวัดเลยครับเอออะไรเงี้ยไม่เผื่อแบบว่า ใช่ ผมหมายถึงว่าแบบเผื่อบางทีใครไป บ่อยๆได้ ผมจะได้ฝากซื้อของได้ไงอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง แต่แฟนคลับทางออนไลน์เพราะว่าผมนับถือใจอยู่แล้วว่าสุดยอด โคตรเยอะเลยอะทุกคนจริง นะครับ ไม่แบบสมมติบางทีเราฝากซื้อของ ตุ้งไปอีกเขินห้าห้าห้าใช่ไหมพี่ยา เผื่อบางทีเราฝากของฝากอะไรเงี้ยครับ ตรงแล้วครับขอบคุณครับ ก็ จะทำอะไรเราก็เป็นกำลังใจให้กันทุกที่นะครับ ไม่เคยไปหน้าเวทีกลุ่มปิดโห แฟนคลับกลุ่มปิดนี้ผมยอมรับว่าสุดยอดบางคนนี่คือเขาเรียกว่าอะไรแม่ซื้อใช่ไหมซื้อกลุ่มปิดทุกอันเลย นี่ไงที่ที่คนนี้เขาพิมพ์อะแบบว่าเป็นแม่ซื้อซื้อกลุ่มปิดทุกอันกลุ่มปิดก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเพราะว่า คือกลุ่มปิดอะมันก็เป็นการ พี อาร์ ให้เราอย่างหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าผมไปจังหวัดไหนอ่ะจังหวัดที่ ที่ที่ที่เป็นจังหวัดของท่านผู้ชมด้านกลุ่มปิดอ่ะก็มาหาเจอกันบ้างเนอะ นะครับ สัญญาไหมสัญญาไหมว่าถ้าผมไปเล่นในจังหวัดที่คุณอยู่คุณจะมาหาผมหน้าเวทีอ่ะ สัญญาไหม ผมไปเล่นพิจิตร แฟนคลับที่อยู่ในไลฟ์ชาวพิจิตรก็ต้องมาดู ไปเล่นโคราชชาวโคราชต้องมาดู เล่นลพบุรีลพบุรีก็ต้องมาดูอะไรเงี้ยครับ เนี่ยแบบเนี้ยที่ผมหมายถึง รออยู่อุตรดิตถ์โอ้ ได้เนี่ยรอเจอในจังหวัดของท่านแล้วเราจะได้เจอกัน เนาะ แล้วซื้อขนมมาฝากด้วยเด้อ สัญญาขอบคุณครับ สมุทรปราการรอเจอเลยนครสวรรค์รอเจอเลยครับ พิจิตรพิจิตรวันเกิดกิดดาด้วยไก่ด้วยไก่ เล่นนครถมก่อน รอเชียงใหม่เชียงใหม่เดือนมกรา รอที่เพชรบุรีเพชรบุรีก็มีชลบุรีก็มีราชบุรีก็มี นะครับ ชุมพรมีสิทธิ์ไหมครับมีครับผมว่ามีลงใต้ไปเลย อยุธยารอเจอเลยสิบหก เสนา ครับ สายใหม่กทมกทมมีครับเข้าวันนี้ เนี่ยคือขอแค่ทุกจังหวัดที่เราไปมีคนรู้จักแล้วก็มาหาเราขอแค่นี้นะสัญญาแล้วเด้อ ใครที่ทำทำตามสัญญาก็รวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะ โอ้ไฟออนแบตจะหมดแล้ว นะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้เอางี้เราไปพักผ่อนกันดีกว่า หัวใจล้านห้าเลยเหรอขอบคุณนะครับขอบคุณที่เมตตากฤษดานะครับแล้วก็สัญญากันว่าถ้าผมไปเล่นจังหวัดไหนก็ จะเป็นจังหวัดบ้านของ ทุกคนนะครับก็มาหาเด้อ มาเจอกันนะครับขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาตุ้งเข้ามา พูดคุยกันนะครับ ฝันดีนะครับคืนนี้สัญญาแล้วเด้อเจอกันจังหวัดบ้านคุณ เดี๋ยวไปหาเอง โอเคนะบ๊ายบายนะ ฝันดีนะครับ